ทำไมรถแรลลี่แข่งทางฝุ่นเสียงท่อต้องดัง เดี๋ยววันนี้พาไปคุยกับนักแข่งแล้วก็เจ้าของอู่ด้วย สำหรับคลิปนี้นะฮะ Arrtecutuner นะครับพามาชมเปลี่ยนสไตล์นะฮะหลายๆคนนะผู้ชมที่เข้ามาชมจะคิดว่าผมมาทำแต่เครื่องยนต์ดีเซล common rail อย่างเดียวไม่ไม่ผมปรับจูนบอกแล้วทิ้งเคยทิ้งท้ายไว้หลายรอบแล้วว่าทั้งดีเซลเบนซินแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับก่อนอื่น วันนี้ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ใน YouTube ให้ผมหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคันด้านหลังผมนะฮะเป็น Mitsu V-Car นะครับหรือถ้าเป็นพวกตัวท็อปเลยที่หลายๆคนเคยดูหนังมาก็เฉินหลงนะครับก็คือ Evolution สาม หรือ Evo สาม Mitsubishi นะฮะจากค่าย Mitsu ก็คันนี้เป็นเครื่อง สี่ จี หกสิบสาม นะครับเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับสองล้อนะครับเขาแข่งแรลลี่เครื่องยนต์ ไม่มีอะไรเลยเดิมๆ standard ทำแค่ฝานิดๆหน่อยๆแล้วใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ เพราะว่าเขาต้องแข่งทางฝุ่นแช่ยาวๆแช่ไกลเขาเลยไม่ได้ modify เครื่องอะไรเยอะแล้วก็ที่เป็นคอนเทนต์ที่ผมสงสัยมาตลอดนะปกติเบนซินผมจะไม่ค่อยถ่ายคลิป ทำไมรถแรลลี่มันต้องท่อเสียงดังด้วยเคยสังเกตไหมฮะถ้าคนรุ่นเก่าๆเคยไปดูรถแรลลี่โอ้ท่อยิงแป๊บสดเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก็ได้ แบบแสบแก้วหูแวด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 นะลองดูนะฮะวันนี้ปรับจูนด้วยกล่อง Tech โฟร์ กล่อง Standalone จาก ECU Shop นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน ไม่ต้องสงสัยนะฮะทำไมผมถึงใส่เอียปักนะฮะหรือเอียมัฟนะฮะ ไม่ไหวฮะปกติจูนรถคันอื่นนะฮะ ปิดกระจกได้รถแข่งแรลลี่มันไม่มีแอร์ ต้องใส่หูฟังตอนนี้ข้างนอกก็ safe ได้เยอะเลยแม่งแก้วหูแตก ตอนนี้ก็อยู่กับแมนแล้วนะครับเจ้าของรถนะฮะ ถามแมนนึงว่ายังไงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนแรกรถรถเดิมๆที่แข่งแรลลี่ไม่เอาเอาง่ายๆไม่มีกล่องเลย
อ่า
แล้วทำไมถึงอยากใส่ติดตั้งกล่องเข้าไปมันมันเกิดอะไรขึ้น
เออคืออย่างนี้ครับก่อนหน้านี้รถมันมีอาการว่าต้นหนัก
อ่า
ต้นมันหนักแล้วก็ปลายมันด้านมันไม่ไหล
อ๋อปลายมันด้านไม่ไหล
ครับ
พอก็คือแข่งมาอย่างนี้เครื่องแบบแบบเนี้ยทรงนี้คือประมาณสองปี
สองปีแล้วครับใช่ครับสองปีแล้ว
สองปีแล้วคราวนี้พอวันนี้แมนเอามาติดตั้งกล่องปุ๊บก็เลยเจอนะฮะน้องน้องผมช่างไฟนะครับ ก็มาเจอว่ารถคันนี้เขาไม่ได้ใส่สัญญาณลิ้นเร่งแล้วคือ ที พี เอส นะครับมันก็ไม่ครบก็การสั่งจ่ายน้ำมันมันก็ไม่ครบ นะครับมันก็ จ่ายแค่ Air โฟร์ แต่ตอนนี้ผมยกเลิก Air โฟร์ ไปแล้วใช้เป็น Map Sensor นะครับเป็นตัวสั่งจ่ายน้ำมันแล้วก็เซ็นเซอร์คันเร่งนะครับใส่เข้าไปครบแล้วมันก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งแต่ต้องให้เขาไปลองคอนเทนต์สำคัญที่คุยมาทั้งหมดเลยอยากรู้ทำไมรถแรลลี่ทำไมท่อต้องดัง
อ๋อท่อไม่ดังเนี่ยมันรู้สึกไม่ฮึกเหิม
ไม่ฮึกเหิม
อ่ารู้สึกขี่แบบเงียบๆไปเงียบๆมันต้องดังหน่อย
อ่ะ เพราะว่าบางครั้งเราแข่งคือมีวิ่งเข้าป่าถูกป่ะ
ใช่ครับแล้วบางทีเนี่ยมันต่อให้เราเคลียร์เส้นทางยังไงอ่ะผมบอกตามตรงว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่หลุดมา
อ่ะ มีชาวบ้านเข้ามาหรือบางครั้งก็ไม่ใช่ชาวบ้านอย่างเดียวก็สัตว์
ใช่ สัตว์ ใช่
นะบางคนเจอหมาบ้างเจออะไรแบบเคยเจอเคสหนักๆสุดนี่คือ
มีทั้งไก่ป่า
อ่า
งู
งู
สุนัข
อ่า
นะเนี่ยจะเยอะพวกเนี้ย
คือคือเราเบรกไม่ทันอยู่แล้วพวกนี้
ไม่ทันอยู่แล้วครับ
คือสุดท้ายก็คือว่าที่มาของเสียงเสียงท่อแป๊บก็คือต้องต้องไล่เสียง
ใช่เป็นการไล่คน
ไล่พวกนี้ให้ให้คนรู้หรือให้สัตว์รู้ว่าเอ้ยมีรถมานะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่านี่คือที่มาใช้ในการแข่งขันอย่างเดียวนะแล้วแรลลี่
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้พามาชมแรงม้ากันบ้างนะฮะหลังจากปรับจูนนะฮะเบนซิน รถเดิมๆเมื่อกี้ที่บอกว่าเขาเซ็นเซอร์มาไม่ครบเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดม้าพอจูนเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแรงม้านะครับแรงบิดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนิวตันเมตรแต่ต้องบอกตามตรงว่าถ้ารถเขามีเซ็นเซอร์ที่ครบมาหมดก็อาจจะได้แรงม้าเดิมๆมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าผมจูนปุ๊บแล้วขึ้นมายี่สิบเจ็ดแรงม้ามันมันไม่ใช่มันปกติแล้วเบนซินเนี่ยผมบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนดีเซลมันปรับจูนปุ๊บเนี่ยได้แรงม้าเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งอาจจะประมาณแปดม้าสิบม้าสิบสองม้าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปในรถเครื่องยนต์ เอ็น เอ นะเพราะว่าหนึ่งแรงม้าเนี่ย มันยากมากเลย ไม่ไม่เหมือนกับดีเซลเลยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับด้วยหลักการทำงานของเครื่องยนต์เองแล้วก็ พวกอุปกรณ์รอบข้างเองนะครับ ก็ ยังไงฝากกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ Mitsubishi e-car นะครับกล่อง Tech โฟร์ นะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะฮะเกี่ยวกับการปรับจูนเบนซินนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาใน Line ไอ ดี ได้เลยที่ผมลงไว้ให้นะฮะรวมถึงเพจ Facebook นะเข้าไปกดถูกใจด้วยไปแล้วฮะสวัสดีครับ